อาตมาจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง พระองค์หนึ่งแกบวช ท่านบวชได้ยี่สิบสามพรรษา ไม่เคยได้ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่เลย ทำไม ท่านเป็นลูกเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดที่เมืองสาวัตถี พ่อแม่มีเงินมาก แปดสิบโกฏ สมัยก่อนนับเป็น ล้านเป็นโกฏเป็นกือเป็นตื้อ ท่านจะอาจจะเคยได้ยินพระองค์ตื้อพระองค์แสนนั่นคือน้ำหนักเป็นตื้อเป็นแสน ทีนี้ได้ฟังเทศของพระพุทธเจ้าเกิดเลื่อมใสอย่างหนักขอบวชพระพุทธเจ้าว่าเธอขออนุญาตบิดามารดาหรือยัง ยัง ถึงอย่างไรถ้าผมไปขออนุญาตมารดาบิดาท่านก็ไม่ให้ผมบวช เพราะอะไร ผมเป็นลูกชายโทนคนเดียวของพ่อของแม่ ท่านยังไงท่านก็ไม่ให้ผมบวชเพราะฉะนั้นขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ผมบวชเถอะอย่าให้ผมไปขออนุญาตเลยผมไม่ได้บวชผมอยากบวช นั่นหมายความว่าบุญญาบารมีท่านมี พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต ต้องให้ไปขออนุญาตจากพ่อแม่ มานพน้อยคนนั้นก็ไปขอจากพ่อจากแม่ พ่อแม่ไม่ยอม ถ้าลูกไม่ตายจากพ่อจากแม่ไปพ่อแม่จะไม่มีวันยอมให้ลูกพลัดพรากจากบ้านของเราไป ลูกก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้บวช ลูกขอตายดีกว่าที่จะอยู่เป็นมนุษย์ ไม่กินข้าวไม่กินน้ำ ตลอดเวลาหกวันเจ็ดวัน เพื่อนฝูงที่เคยเป็นเพื่อนกันพ่อแม่ก็ไปตามมาให้มาช่วยปลอบประเราประโลมอยากจะได้บุญทำไปเถอะทานไปเถอะเงินของเรามีมาก แต่เขาบอกว่าการให้ทานนั้นเป็นเพียงพรหมจรรย์อย่างต่ำลูกอยากประพฤติพรหมจรรย์อย่างสูงคือในขั้นศีลขั้นภาวนา ขอให้พ่อให้แม่อนุญาตเถอะพ่อแม่ไม่ยอมในที่สุดเธอก็อด เพื่อนฝูงก็เลยได้ความคิดว่า ถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้คงตายแน่ ให้เขาบวชดีกว่าเขาไม่ตาย นอกจากไม่ตายแล้วยังได้เห็นหน้ากันทุกวัน ดีกว่าปล่อยให้เขาตายถ้าเขาบวชแล้วมันไม่มีความสุขอยากกินร้อนได้กินเย็นอยากกินเย็นได้กินร้อนไม่มีอะไรได้ดังใจบวชต้องทวนกระแสต่อกิเลสตลอดอีกหน่อยเขาก็สึกมาหลอกให้เขาบวชเถอะ ในที่สุดพ่อแม่ก็อนุญาตให้บวชชายหนุ่มลุกขึ้นอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปกราบตักพ่อตักแม่ขอขมาแล้วก็ไปบวช ที่เชตวัน ได้ห้าพรรษา ห้าพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้พระเที่ยวจาริกไปองค์เดียวได้ เรียกว่านิสัยมุตตกะ ท่านก็เลยคิดว่าเอ๊ะพ่อแม่สัญญาไว้ว่าบวชแล้วต้องมาบิณฑบาตให้พ่อแม่เห็นหน้าทุกวันที่บ้าน ท่านก็รับปาก ท่านก็มาบิณฑบาตทุกวันทุกวัน ห้าปีผ่านไป กาลเวลาก็เข้ามาสมานความรู้สึกในจิตใจของพ่อแม่เริ่มชินชากับการพลัดพราก ลูกได้ห้าปีแล้วก็ลาพระพุทธเจ้า บอกว่ามันอยู่ใกล้บ้านเกินไป ไปบิณฑบาตที่บ้านก็เห็นอารมณ์เก่าๆก็เกิดขึ้นมาอีก ขอไปอยู่ในป่าบัดนี้พ้นนิสัยมุตตกะแล้วไปทำความเพียร พระพุทธเจ้าก็อนุญาต ท่านก็ไปทำความเพียรในป่านู้นไกลลิบชาติภูมิชนบท สิบแปดปี ไม่เคยกลับมาบ้านไม่เคยให้ข่าว รวมแล้วเป็นยี่สิบสามปี วันดีคืนดีมีพระองค์หนึ่งเดินทางไปจากพระเชตวัน ท่านก็ ต้อนรับประสาธรรมเนียมของภิกษุเมื่อมาหากันก็มี อาคันตุกะวัด ปฏิสันถานกันต้อนรับขับสู้แล้วก็ถามว่าท่านมาจากไหน ท่านผู้มาใหม่นี้ก็บอกว่ามาจากนครสาวัตถีที่เชตวันมหาวิหาร พระภิกษุหนุ่มก็ถามถึงพระพุทธเจ้าถามถึงพระโมคคัลลานะยังอยู่เย็นเป็นสุขหรือ ก็ได้รับคำตอบว่าพระองค์ทรงเกษมพระสำราญพระภิกษุทั้งหลายก็ยัง มากมายคลาคล่ำอยู่ที่เชตวันประพฤติปฏิบัติธรรมกัน หลังจากนั้นก็เริ่มถามหาพ่อหาแม่ ท่านอยู่นครสาวัตถีท่านเคยไปบิณฑบาตทางบ้านเศรษฐีท้ายๆที่ริมฝั่งอจิรวดีโน้นไหม พระภิกษุผู้มาใหม่ก็มองหน้า มองหน้า ท่านไม่ถามหาตระกูลนี้ได้ไหม ทำไมเหรอ ถามหาตระกูลอื่นได้ไหมเพียงแต่ท่านถามนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะ เบาใจไม่ค่อยจะสบายใจ อย่าถามหาเลย ท่านนี้ก็ยิ่งอยากรู้ยิ่งแปลกใจก็รีบถามผมอยากจะรู้เมื่อก่อนผมอยู่ผมไปบิณฑบาตทุกวันตระกูลนี้เศรษฐีสองผัวเมียนี้ใส่บาตรทุกวัน พระภิกษุผู้มาใหม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าท่านจงฟังนะ พูดถึงตระกูลนี้ผมมีความสงสาร แต่ก่อนเขาร่ำรวยเหมือนที่คุณเห็นใส่บาตรทุกวันทุกเช้า ตอนหลังมานี่ แก่เฒ่าได้ทราบว่ามีลูกชายคนหนึ่งไปบวช ยี่สิบกว่าปีแล้วก็หายไปเลย ด้วยเหตุนั้นตระกูลเขาไม่มีใครสืบตระกูล เมื่อแก่เฒ่าแล้วคนใช้คนงานทาสกรรมกร ก็เริ่มลักเอาขโมยเอาปล้นเอารู้จักที่เก็บที่ซ่อนในที่สุดเศรษฐีสองผัวเมียนี้ก็กลายเป็นคนยากจน ไปยืมเงินจากเพื่อนเศรษฐีด้วยกันสุดท้ายก็ถูกเขามาปล้นเขามาลักเขามาข่มเหงเอา เขาก็เลยมายึดบ้าน บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้ผมไม่ปรากฏเห็น แต่นานๆก็จะเห็นอยู่ตามตรอกซอกซอยเขาไปเที่ยวขอทาน ตามตรอกโน้นบ้างตรอกนี้บ้างผมเห็นอยู่บ่อย ที่ท่านถามหาคงจะเป็นตระกูลนี้ พอพูดถึงคำนี้จบภิกษุหนุ่มนั้นร้องไห้โฮออกมาเลย ร้องไห้โฮออกมาเลยว่าไฉน ไหนบอกว่าบวชแล้วได้ตอบบุญแทนคุณบิดามารดาการบวชของเราเป็นโมฆะอย่างสิ้นสิ้นเชิง ไม่ได้สามารถตอบคุณบิดามารดาแล้วยังไม่พอ ยังทำให้พ่อแม่ที่เป็นเศรษฐีนี่กลายเป็นคนยากคนจนเป็นคนขอทาน นั้นคือพ่อแม่ของผมผมขอมอบอาวาสมอบวิหารมอบอารามนี้ให้ท่านผมขอลาสิกขากับท่านต่อหน้าบอกเลิกสิกขาบทผมจะไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของผมผมอยู่ไม่ได้การบวชนี้ไม่สามารถตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาเลย นะญาติโยมลองฟังดูสิที่เราคิดว่าบวชแล้วจะตอบบุญแทนคุณได้ง่ายไหม ทีนี้พระภิกษุผู้มาใหม่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน ท่านมาบอกเลิกสิกขาบทกับผมผมไม่ยอมรับการบอกเลิกของท่าน อย่างไรอย่างไรท่านบวชต่อหน้าพระศาสดาพระศาสดาก็ยังอยู่ทั้งคนท่านจงกลับบ้าน ไปที่นครสาวัตถีแล้วไปกราบลาพระศาสดาเถิดจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่ท่าน ภิกษุหนุ่มก็เลย เปลี่ยนใจถ้าอย่างนั้น ผมขอมอบอาวาสวิหารนี้แก่ท่าน ผมจะเดินทางไปนครสาวัตถี ในคืนนี้ ภิกษุผู้มาใหม่บอกว่าท่านใจร้อนเกินไปอย่างไรอย่างไรก็ยังช่วยอะไรไม่ทันดอก นอนด้วยกันซะสักคืนพรุ่งนี้ไปบิณฑบาตฉันแล้วจึงไป